ครับสำหรับตัวผมนะครับเบนซ์ พิชัย เพิ่มสุขนะครับก็ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีวินัยแล้วก็จะมีความเป็นระเบียบเพราะว่าการใช้ชีวิตนะครับคือล้างจานก็ต้องกินเสร็จก็ต้องล้างเลยแล้วก็การแต่งกายหรือว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะครับก็คือต้องทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆในห้องทั้งในห้องนอนทั้ง ในห้องครัวอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมเองก็คือเป็นภูมิแพ้เหมือนกันแล้วก็จะในเรื่องของความมีวินัยในการดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเพราะว่า เมื่อก่อนนะครับก็คือผมจะแบบป่วยบ่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพของผมก็จะเป็นเรื่องอันดับต้นๆของการใช้ชีวิตเหมือนกันครับ ใช่ครับ
แล้วไลฟ์สไตล์ของเบนล่ะคะเป็นไง
ไลฟ์สไตล์ของผมก็จะเป็นคนที่จะอยู่ของผมจบมาจากคณะวิทย์นะครับก็จะเป็นอยู่ภาควิชาเคมีเพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์เนี่ยก็จะแบบจะอยู่ในห้องแลบแล้วก็จะแบบต้อง มีการแต่งตัวที่มิดชิดสะอาดใช่ครับเพื่อที่จะ ป้องกันการปนเปื้อนของสารอันตรายกับตัวเองครับ ใช่
เพื่อนเพื่อนพูดถึงเบนว่าไงบ้างครับ
ก็จะเป็นคนนิ่งๆครับ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันผมก็เลยจะมีการพัฒนาในการเรื่องของการพูดให้มากขึ้นเพื่อที่จะทำให้สามารถสนทนากับ ฝ่ายตรงข้ามหรือว่าบุคคลในที่สาธารณะเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับจุดแข็งของผมก็คือความมีวินัยครับความมีวินัยในที่นี้ก็คือทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเองการจัดการเรื่องเวลาหรือว่าจะเป็นการจัดการในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ ให้มีความสามารถในการที่จะเข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็สามารถ ทำความรู้จักกับพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่เข้าประกวดได้ครับ รวมถึงการที่เรา ใช้ความรู้แล้วก็ทักษะในการพูดเนี่ยมาใช้ในการอธิบาย ให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
พี่เหมียวย้อนถามกลับไปนิดนึงทำไมถึงตัดสินใจมาประกวด Manhunt Thailand
การประกวด Manhunt Thailand ครับคือเป็นเวทีที่ จะให้ผมเนี่ยแสดงออกความสามารถเนี่ยที่อยู่ข้างในครับออกมาได้อย่างเต็มที่ นอกจากเรื่องวิชาการก็จะเป็นในเรื่องของการแสดงความสามารถทั้งในเรื่องของการถ่ายแบบการพูดนำเสนอหรือว่าจะเป็นการ ใช้ชีวิตร่วมกับผู้เข้าประกวดครับรวมถึงการที่จะเป็นต้นแบบให้กับสังคมครับ
แล้วคิดว่าทำไมตัวเองถึงเหมาะกับตำแหน่ง Manhunt Thailand ครับ
ตำแหน่ง Manhunt Thailand ก็ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่ ค่อนข้างเป็นตำแหน่งที่น่ายกย่องในหมู่ของนายแบบผู้ชายซึ่ง ผมก็จะมีคุณสมบัติในด้านของความมีวินัยแล้วก็จะเป็นการรักษาความสะอาดซึ่งนายแบบก็จะมีคุณสมบัติในการรักษาความสะอาดการดูแลตัวเองครับ
โอเค